อแล้วก็เขียน3ข้อเหมือนเดิมนะครับ Customer Relationship คือความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับลูกค้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแบรนด์กับลูกค้ามีความสัมพันธ์ไงกันยกตัวอย่างง่ายๆจากครั้งที่แล้วคืออะไรเสื้อซาร่าเสื้อซาร่าแบรนด์กับลูกค้ามีความสัมพันธ์ไงฮะก็คือมีช็อปแล้วก็มีแบบเหมือนพนักงานหน้าช็อปคอยทำไมคะคอยแบบพูดคุยใช่ป่ะหรือเว็บไซต์แอดมินที่สามารถตอบคำถามลูกค้าได้ อันนี้คือความสัมพันธ์เพราะนั้นอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ทำให้แบรนด์กับลูกค้า มีการสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะซึ่งกันได้อะอันนั้นไม่นับ อันนั้นไม่นับ ไม่นับนะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะกรองข้อไหนถ้าพอได้จะให้คะแนนแต่ถ้าไม่ได้ผมจะขีดไปนะ เหมือนได้อยู่ข้อเดียวอะเรื่องโปรโมชั่นอะ จริงๆทำไมคุณไม่พูดแบบไม่เขียนว่าพนักงานในร้านที่คอยบริการอะไรเงี้ย ถูกปะเพราะว่าเขาอยู่กับลูกค้าเขาเป็นคนแบบ พนักงานเสิร์ฟที่อยู่ในร้านอะไรเงี้ย Channel อ่ะถูกต้อง Key Activity คืออะไร Key Activity กิจกรรมมันจะสอดคล้องกับ Customer Relation Customer Relation คือพนักร้านหรือตัวแบรนด์กับลูกค้าเชื่อมกันยังไง Key Activity คือกิจกรรมที่มันจะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆกับ กิจกรรมประจำอ่ะของแบรนด์ที่จะมีต่อลูกค้า ทั้งลูกค้าที่เป็นลูกค้าทางตรงแล้วก็ลูกค้าทางอ้อมเช่นอาจจะเป็นแบบบริษัทคู่ค้าด้วยกันอะไรเงี้ย Key Activity เพราะปลูกผักออร์แกนิกคืออะไรวะ Activity ปลูกผักเงี้ยหรอ ไม่ Key Activity คือกิจกรรมเช่น มีการไปออกบูธ ไหมมีการไปออกร้านตามงานอะไรอะค่ะนั่นคือ Key Activity คิดว่าเขาควรไปออกงานร้านตามงานไหนออกบูธตามงานไหนหรือเขามีการไปสนับสนุนหรือทำสปอนเซอร์ให้กับกิจกรรมประมาณอะไรที่มันเกี่ยวกับสุขภาพหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะนะที่เป็นกิจกรรม ไอ้ที่ปลูกผักอ่ะมันปลูกผักแน่ๆแต่อันนั้นมันเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้เป็นการส่งเสริม ที่คือ creativity คือกิจกรรมที่มันส่งเสริมทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จัก คือเข้าใจว่าการปลูกผักคือกิจกรรมของเขาแต่การปลูกผักเขาไม่ได้ทำเป็นรายการหรือไปสนับสนุนทำให้คนมาถ่ายแล้วรู้จักเขามากขึ้นถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้นับเป็น creativity พันธมิตรแปลงเกษตร อะไรวะ หาพันธมิตรแปลงเกษตร มันควรอยู่ใน key partner ไม่ใช่หรอ
หนูได้วิธีไอ้ resolution เอ้ยไม่ใช่
Key Partner PTTOR อันนี้ถูกธนาคารกรุงไทยแหล่งการเงินโอเคแหล่งวัตถุดิบอื่นๆนั่นน่ะไม่ได้ผิด Key Resource ฟาร์มผักร้านอาหาร ระบบคนอยู่ไหน พนักงานในร้านอาหารหรือเปล่าแล้วก็พนักงานในฟาร์มผัก Key Resource คือ องค์ประกอบที่ทำให้แบรนด์มันอยู่ได้อะค่ะ อันนี้ฝากไปดูหน่อยเพราะฉะนั้นอะไรที่เขียนมาแล้วมันไม่ใช่จะโดนหักคะแนน ถ้าสมมติถ้ามันหักคือหักไปเลยนะถ้ามันไม่ใช่เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะพยายามตรวจแล้วส่งภายในสิ้นเดือนเราจะสอบวันที่ประมาณต้นมีนา เลื่อนสอบให้เป็นต้นมีนาเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าหยุดรับปริญญาใช่ไหมครับอีกอาทิตย์หนึ่ง เราจัดสัมมนา เข้าห้องเรียนก็จัดสัมมนาก็อยู่ก็ให้หยุด แล้วก็เจออีกทีหนึ่งคือ23มาฟังแนวข้อสอบ ใจ ทำงานส่งกูด้วย อ๋อเหรอชัวร์นะไม่ทวงด้วยนะถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะ Work ที่6นะครับอันที่1ครับให้หาครับข่าว นะครับ นะฮะหรือสถานการณ์ครับที่เกิดขึ้นณช่วงเวลาไม่เกินปี66นะครับไม่เกินปี66เนาะนะครับอธิบายโดยย่อว่ามันเกิดเหตุการณ์ใครทำอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่นะฮะขึ้นบ้างนะครับย้ำว่าพยายาม ช่วย ขีดเวลาจะก๊อปปี้มาเพสนะครับอย่าก๊อปทั้งหมดทั้งยวง บางข้อความปีก่อนๆเนี่ยชอบก๊อปมาแบบก๊อปมาทั้งยวงแล้วแบบ ถ้าจะก๊อปมาขนาดนี้เอาหนังสือพิมพ์แนบมาด้วยดีกว่านะฮะบางทีใส่ชื่อพลตำรวจเอกกล่าวว่าอะไรอย่างนี้เลยนะคือผมไม่อยากรู้ผมแค่อยากรู้ว่าเหตุการณ์มันคือเกิดอะไรขึ้นนะใครทำอะไรยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นใครฟ้องใครอะไรยังไงพอนะครับเพราะฉะนั้นเวลาก๊อปมาแปะช่วยอ่านทบทวนแล้วอะไรที่ไม่จำเป็นอะลบออกให้หน่อยนะฮะลบออกให้หน่อยอ่านให้ผมหน่อย ข้อที่2ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับวิเคราะห์ให้ผมหน่อยครับว่าใคร นะครับ เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลบ้าง ผู้เกี่ยวข้องมีกี่หัวข้อครับ3หัวข้อใช่ไหมครับก็คือเจ้าของข้อมูลใช่ไหมครับผู้เก็บข้อมูลนะฮะแล้วผู้ที่เป็นอะไรครับเจ้าของที่จะตัดสินใจเรื่องข้อมูลเหล่านั้นเพราะฉะนั้นครับในข่าวที่เกิดขึ้นเนี้ยวิเคราะห์ให้หน่อยครับว่าใครคือเจ้าของข้อมูลใครเป็นผู้เก็บข้อมูลนะครับและใครเป็นผู้รวบรวมข้อมูลเนาะ นะครับเสร็จแล้วสอนเสร็จแล้วมึงมาเหรอ จ้ะมาเสริมแท้ ข้อที่ 3 สิทธินะครับ ตามที่บังคับใช้ตามพรบเนาะจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มีอะไรบ้างและอย่างไรนะสิทธินะครับ อธิบายหน่อยครับว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เรามีสิทธิ์เรื่องอะไรบ้างนะครับ สามารถทำอะไรบ้าง คือแม้แต่การที่อาจจะเข้าใจผิดเนาะวิเคราะห์ง่ายๆครับ วิเคราะห์ตามชาวบ้านทั่วไปไม่ต้องใช้ภาษา กฎหมายสวยหรูอะไรนะครับ วิเคราะห์ง่ายๆว่าใคร มีทำอะไรเรียกร้องเรื่องอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ และสุดท้ายครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับบทลงโทษ นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างไรนะฮะเช่น จะต้องอาจจะโดนปรับไม่เกินเท่าไหร่มาอย่างเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีการปรับอะไรบ้างในทั้งแพ่งอาญาแล้วก็ปกครอง นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าจะโดนอะไรกันบ้าง ประมาณนั้น อ่ะมีข้อสงสัยบอ
มา เราแนบไฟล์ Figma ให้คุณแล้วแหละ คุณสามารถไปเปิดดูได้ โดยวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวผมเลือกนี้ก่อน พอคุณเปิดโปรแกรม Figma มา ผมให้ไฟล์นี้ด้วยนะ เป็นตัวอย่าง คุณก็แค่สร้างกลุ่ม สร้างกลุ่มอะไร สร้างกลุ่มที่ 5 หน้าที่คุณเลือกมา ว่ามันอยู่ใน กลุ่มไหน คุณก็ไปเลือกเอาเอง เนาะว่าปุ่มคุณสีใช้สีอะไรบ้าง ใช้ฟอนต์ขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ้ย ฟอนต์เขาใช้ฟอนต์อะไร เทียบเคียง ไม่ได้ว่าอะไรเลย ถ้าคุณจะใช้เอาหน้านั้นไปโยนใส่ ChatGPT แล้วถามว่าฟอนต์อะไร คุณก็รู้แล้ว แล้วบอกให้นะ มันไม่ได้ผิดแปลกหรอก หรือคุณอาจจะบอกว่าคุณอยากได้ฟอนต์เดียวกับเขาฟอนต์ใหม่ ฟอนต์ฉันเอง นะ ก็อย่าเลือกอังสนานิวกับ ไทยสารบัญแล้วกัน แม่งอ่านไม่ออก แม่งเล็กไป ตัวมันรีบนะครับ โดยการที่คุณจะแบ่งแบบเนี้ย ดูเป็นหมวดเนาะ เห็นเป็นหมวดไหม เนี่ย ผมแบ่งให้แล้ว คุณไปซูมดูได้อย่าง typography ก็จะมีแบ่งเลยว่า H1 อ่ะมันใช้ฟอนต์อะไรนะแล้วก็ฟอนต์อยู่นี้ font type นะครับแล้วก็ขนาดของมันอยู่เท่าไหร่เราแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้คุณดูคุณก็จะแค่แบ่งหมวดหมู่แบบนี้แหละ อย่างหนึ่งสี เห็นไหม สีที่ผมจะใช้คือผมใช้สีอะไรบ้าง อย่างนี้ นะแต่ของคุณง่ายกว่านั้นคือคุณถอดมาจากอะไร ห้าหน้าที่คุณเลือกมาแอปที่คุณเลือกมา คุณถอดมาไว้อย่างนี้ แค่นั้นเอง นะแต่งานที่4นะผมถึงบอกว่าจับมือแล้วเลือกหน้าดีๆแล้วเลือกหน้าดีๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณทำใหม่นี่เป็น shadow นะครับนี่เป็นปุ่มเนาะ ปุ่มเสร็จปุ๊บ button group นะ ก็คือปุ่มนั่นแหละนะครับ input มีอะไรบ้างนะ ทีนี้ ไอคอน ถ้าสังเกตดีๆก็จะมี รวมไปทั้งหมดนะครับ นะ ถ้าอย่างหมวด active อย่างหมวด active นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ ตอนแรกเลย เป็น navigation มีอะไรบ้าง ใกล้ เห็นไหมอย่าง navigation น่ะ เราพูดบอกแล้วว่าคุณต้องรู้จัก navigation bar ว่า navigation ในตัวนำทางเนี่ยใช้สัญลักษณ์ไอคอนอะไรบ้าง เห็นป่ะหน้าจอที่คุณเลือกมามันจะมียิบย่อยๆตัวเล็กๆไอคอนสัญลักษณ์เล็กๆที่มันแฝงอยู่ในนั้น หมดนะครับ ควรจะเลือกหน้าไหนก็ได้จะมีแฝงเอาที่คุณใช้นะเอาที่คุณใช้คือที่คุณเลือกมานั่นแหละ โดย เราให้คุณทำเป็นรายงาน นะครับ ผมมีไฟล์ตัวอย่างรายงานให้ด้วย